อยากให้ดูงานที่เกี่ยวกับการส่งเสริมผ้าไทยโดยเฉพาะเลยใช่ไหมฮะ
ใช่เดี๋ยวจะพาไปชมเสน่ห์ผ้าไทยนะคะ ในมิติที่ร่วมสมัยแล้วก็ยั่งยืนยิ่งกว่าเดิมกันนะคะ ไปกันที่งาน Silk Festival สองพันยี่สิบห้า ค่ะ สู่การพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะ โดยกระทรวงมหาดไทยและกรมการพัฒนาชุมชนค่ะ ได้ร่วมผลักดันผ้าไทยนะคะ ให้ก้าวขึ้นสู่เวทีสากล ด้วยแนวคิดสวมใส่ง่าย ใช้ได้จริง และต่อยอดเศรษฐกิจชุมชนอย่างยั่งยืนค่ะ โครงการผ้าไทยใส่ให้สนุกร่วมสะท้อนทิศทางการพัฒนาผ้าไทยในมิติใหม่
โดยนำเสนอผลงานพร้อมตอกย้ำความสำเร็จของโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุกตามแนวพระดำริ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ที่มุ่งเน้นการสร้างงานสร้างรายได้ และพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างยั่งยืน ณ Impact Exhibition Center หห้าถึงหก วันที่ สองถึงเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ถ่ายทอดเอกลักษณ์แห่งผ้าไทย ผ้าไหมไทยแบบร่วมสมัยนะคะ ทั้งสง่าประณีตแล้วก็เข้ากับไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ได้อย่างงดงามค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะก็ยังเปิดพื้นที่ให้ผู้ร่วมงานเนี่ยได้เยี่ยมชมนิทรรศการผ้าไหมหัตถกรรมทอมือ รวมไปถึงช็อปชิมชมผลิตภัณฑ์ชุมชนจากทั่วประเทศนะคะ ถือเป็นอีกก้าวสำคัญที่ผ้าไทยเนี่ยได้แสดงพลังสร้างสรรค์ต่อสายตาสื่อมวลชนและผู้เข้าร่วมงานอย่างเต็มความภาคภูมิใจค่ะ
อยากจะให้มาเที่ยวงานชมสินค้ากันเยอะๆนะคะเพราะว่างานนี้ก็เราเรามุ่งมั่นตั้งใจพัฒนาผลิตภัณฑ์ของผ้าไทยนะคะแล้วก็ เพื่อที่จะพัฒนาสร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจฐานรากด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
งาน Silk Festival สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ภายใต้แนวคิดโครงการผ้าไทยใส่สนุกนะครับเราเราใช้motto ว่า Bring the Village to the World นะครับเป็นการสร้างมาตรฐานของผู้ประกอบการผ้าไทยเนี่ยให้ก้าวขึ้นสู่ระดับสากล